กำลังคิดวางแผนจะต่อประกันภัยรถยนต์ล่วงหน้าอยู่หรือเปล่าคะ ฟังคลิปนี้ก่อนนะคะหนึ่งค่ะ กรณีที่เราจะต่อประกันภัยล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ กรณีนี้นะคะหวาดเสียวแล้วก็หวุดหวิดมากเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าประกันเดิมของเราหมดความคุ้มครองในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ไม่ใช่เที่ยงคืนอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดอยู่นะคะสองค่ะ ต่อประกันล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์ เวลาค่ะอาจจะเพียงพอนะคะในการเลือกประกันให้ตรงกับใจค่ะ แต่บางครั้งนะคะ เบี้ยประกันภัยที่สูงค่ะ อาจจะทำให้เราหาเงินไม่ทันนะคะสามค่ะ ต่อล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง เดือน แบบนี้ถือว่าดีที่สุดนะคะ เพราะมีเวลาค่ะให้เราเลือกแผนประกันนะคะ ที่คุ้มค่า และก็ตัดสินใจได้อย่างรอบคอบค่ะ แถมค่ะยังสามารถวางแผนการเงินในการชำระเบี้ยประกันนะคะ แบบไม่กระทบกับการใช้ชีวิตด้วยค่ะ และนี่ค่ะคือข้อคิดดีๆค่ะ ในการวางแผนเรื่องซื้อประกันนะคะ ให้ลองพิจารณาตามนี้ดูค่ะ แต่นะคะไม่ว่าจะกี่วันก็ตามค่ะ อย่าปล่อยให้ประกันขาดเด็ดขาดนะคะ เพราะถ้าประกันขาดค่ะ นั่นหมายความว่าความคุ้มครองก็จะสิ้นสุดลงทันทีนะคะ แม้เสี้ยววินาทีเดียวค่ะ หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา อาจจะทำให้เราหมดตัวได้นะคะ ความรู้ดีๆ มีไว้ส่งต่อ ฝากกดแชร์ให้กับคนไม่รู้ให้ได้รู้ด้วยนะคะ ด้วยรักและห่วงใย รักษ์ชีวิตประกันภัยเรือจ้างทีมศรีกรุงโบรคเกอร์ค่ะ